จาก อี พี สาม เราดึงอีเมลคนบันทึกมาได้แล้วก็จริงครับ แต่สมมติคุณเป็นหัวหน้าแล้วเห็นรายงานแบบนี้ คุณจะรู้ไหมครับว่าเขาคือใคร อยู่แผนกไหน ถ้าต้องมานั่งจำอีเมลผู้ใช้ทุกคน งานเข้าแน่นอนครับ วันนี้ ไอ ที ข้างบ้านจะพามาสร้างทะเบียนผู้ใช้ และใช้คำสั่งหัวใจสำคัญที่ชื่อว่า ref เพื่อเชื่อมข้อมูล ที่จะทำให้แอปฉลาดขนาดที่ว่า รู้แค่อีเมลก็ดึงชื่อนามสกุล และแผนกมาโชว์ให้อัตโนมัติ ขั้นตอนที่ หนึ่ง สร้างทะเบียนผู้ใช้ ก่อนอื่นเราต้องมีฐานข้อมูลผู้ใช้ก่อนครับ กลับไปที่ Google Sheets สร้างชีตใหม่ ตั้งชื่อชีตและแผนงานว่า ทะเบียนผู้ใช้ สร้างคอลัมน์ตามนี้เลยครับ อีเมล ชื่อนามสกุล เบอร์โทร ตำแหน่ง แผนก หน่วยงาน บทบาท รูปโปรไฟล์ และสถานะการใช้งานครับ กรอกข้อมูลตัวอย่างลงไปสักสองคนนะครับ เพื่อไว้ทดสอบ ขั้นตอนที่ สอง นำเข้าและเชื่อมตาราง ไปที่ Data กดปุ่มบวก Add New Table เลือกชีตทะเบียนผู้ใช้ที่เราเพิ่งสร้างครับ พอเข้ามาแล้วให้เช็คที่หน้า Columns ของตาราง Users ก่อนนะครับ ติ๊กถูกที่ช่องอีเมลต้องเป็น Type Email และติ๊กถูกที่ช่อง Key สำคัญมาก กลับไปที่ตารางรายการอุปกรณ์ ไปหาคอลัมน์อีเมลผู้บันทึก เปลี่ยน Type จากอีเมลเป็น ref ช่อง Source Table ให้เลือกตารางทะเบียนผู้ใช้ การทำแบบนี้เปรียบเหมือนเราโยงเชือกจากแบบฟอร์มบันทึก ไปผูกไว้กับทะเบียนผู้ใช้ครับ ขั้นตอนที่ สาม ดึงข้อมูลข้ามตาราง หรือ dereference ไปที่คอลัมน์ชื่อผู้บันทึก คลิกสูตรในช่อง initial value ให้พิมพ์สูตรตามนี้ครับ คอลัมน์อีเมลผู้บันทึก dot ชื่อนามสกุล แปลง่ายๆก็คือ ไปดูที่คอลัมน์อีเมลผู้บันทึกที่เชื่อม ref ไว้ แล้ววิ่งไปหยิบข้อมูลในช่องชื่อนามสกุลของคนคนนั้นมาใส่ให้หน่อยทำเหมือนกันกับคอลัมน์หน่วยงานได้เลยครับ แค่เปลี่ยนชื่อข้างหลังจุด เสร็จแล้วกด Save ครับ มาลองกดบวกเพิ่มข้อมูลกันครับ เห็นไหมครับ ทันทีที่ระบบจับได้ว่าเป็นอีเมลของผมช่องชื่อนามสกุลและแผนก ก็จะเด้งขึ้นมาเองอัตโนมัติ เหมือนเสกมาเลยครับ ไม่ต้องพิมพ์เอง ไม่ต้องกลัวสะกดผิด สะดวกขึ้น สิบ เท่า แต่เดี๋ยวก่อนครับ สังเกตเห็นอะไรไหมครับ ข้อมูลเด้งมาก็จริง แต่ผมดันลบหรือแก้ไขชื่อตัวเองได้ซะงั้น อ้าว แบบนี้ถ้าพนักงานแอบแก้ชื่อตัวเองเป็นคนอื่น ข้อมูลก็มั่วสิครับ อี พี ห้า ห้ามพลาด ผมจะพามารู้จัก Form View หน้าต่างกรอกข้อมูลเข้าสู่ระบบว่า ปรับอะไรได้บ้าง พิมพ์ว่ารอ อี พี ห้า ไว้เลยครับ แล้วเจอกัน